ค่ะ ตอนนี้นะคะกระเตงลูกเที่ยวก็ออกกันตั้งแต่ตี 4นะคะ ดูเวลา ตื่นกันตี 3เนอะกว่าจะเตรียมของก็ชั่วโมงหนึ่งพอดี ฟ้ายังมืดอยู่เลยค่ะ แล้วก็มีฝนโปรยปลาย เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะคะ ตอนที่ฟ้าสว่างเนอะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ท่าไอ้นี่เป็นออฟฟิศเนอะของบุญศิรินะคะ ได้ตั๋วเรือมาแล้ว รอขึ้นเรือนะคะ รอบ 10:45 นะจ๊ะ โอเค มาถึงเช้ามากออกจากกรุงเทพตี 4ไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ คุณพ่อ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปหาข้าวกินก่อน ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็นั่งรอขึ้นเรือนะคะ ไปเกาะกูดกัน อันนี้นะคะมีทริคแนะนำนะคือช่วงเนี้ยคลื่นมันอาจจะเยอะคลื่นอาจจะสูงนะคะ ก็แนะนำนะคะ ก่อนขึ้นเรือเนอะก็ ให้กิน ยาแก้แพ้คนละเม็ดก่อนนะคะ อ่ะฮะกินยาแก้เม็ดก่อนคนละเม็ดเพราะว่าในการไปเกาะกูดรอบเนี้ยค่ะ เราขึ้นเรือประมาณชั่วโมงนึงเนอะแล้วก็ต้องต่อรถอะไปที่รีสอร์ทอีก บางรีสอร์ทก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งจากท่าเรืออ่าวสลัดบางรีสอร์ทก็ครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นแนะนำให้กินยาดักเอาไว้นะคะ ก่อนครึ่งชั่วโมงก่อนขึ้นเรือนะจ๊ะ โอเคเพราะกันเพลียได้อันเนี้ยช่วยได้จริงๆเลยนะคะ
ให้หนูด้วย
อ่ะ
ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ
ตอนนี้เช้าแล้วครับ โอเค ให้ดูกับคนเต็มเลย โอเค คนมากับเราเต็มเลยใช่ไหมครับ โอเค บอกเดี๋ยวไปเจอกันที่ เกาะกูดนะคะ
หนาก็ที่กำลัง
โอเค บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอเกาะกูดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เด็กสองคนก็กำลังนั่งรอขึ้นเรือเหรอคะ รอขึ้นเรือเหรอคะลูก
หนูกำลังนั่งรอรถมาแล้วขึ้นเรือด้วย
อ๋อ โอเค นี่นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศ ก็จะมีคนนั่งรอ เรือไปรอบเดียวกับเราเนอะ วันนี้คือวันอาทิตย์นะคะ เดินทางกันวันอาทิตย์ นี่นะคะ ก็ที่จอดรถค่อนข้างแน่นเลยอ่ะ คนเยอะ คือจะมีคนมาก่อนเราศุกร์เสาร์เนอะ โอเคค่ะ